ทุ่งนะคะมื้อนี้นะคะได้มีโอกาสมาคอนเสิร์ตรวมพลคนลูกทุ่งนะคะโอ้ยดีใจหลายค่ะขอบพระคุณคณะสจลูกทุ่งนะคะที่ให้โอกาสน้องแอมนะคะเนาะมาพอพี่น้องชาวพระประแดงนะคะเขตกรุงเทพมหานครของเรานะคะโอ้ยมีคนอีสานบ่เนาะนี่เนาะ
แสงมันยังไงวะ ไฟเป็นยังไงไฟโอ้ไม่ได้เรื่องไฟ
ว่าแม่นสิได้ร้องให้กันเนาะบ่า วันนี้นะคะมีศิลปินมากมายนะคะมือนี้มีศิลปินหลายคนค่ะมาแจกความสนุกให้พี่น้องนะคะก็
ไฟไม่ดีเลย
ที่ผ่านไปแล้วก็คือพี่นัทสุรศักดิ์นะคะเป็นจังไดนะคะมวนมาเนาะเนี่ย คุณแม่ฟอนกันทอนอยเลยนะคะอาโอละนอหมอลำค่ะ อาคอย เดี๋ยวไปฟอนน้ำกันเด้อ
เอาอีกแล้ว
ก่อนก้าวขึ้นเวทีก็มีเรื่องให้คิดมากมายแต่ต้องบอกมันไว้ ตรงนั้น เพราะอาชีพเรานี้ มีชื่อว่าหมอลำอกสิช้ำน้ำตา สินองก็ต้องกองไว้หลังเวที โอละนอ หมอลำโอละนอหมอลำโอละนอหมอลำโอละนอหมอลำอยู่ใส่น้องคนมักมวน ลูกไปฟอนน้ำกันเด้อค่ะ ไม่ห่างก็ใส่เต็มที่อยู่ใส่ FC เอาขอเสียงหน่อย เอาให้อยู่ใส่เอาเสียงอยู่ใส่ ไปไฟยกสูงสูงจากหน่อยหมอลำมาแล้วอย่าปล่อยอย่าทิ้งอย่าปล่อยลอยเทลอยเท เป็นหมอแต่บ่ได้อยู่โรงพยาบาลอยู่ประจำทางหมอลำแท้ๆมีบุญปานใด มีงานอยู่ใส เชิดชายไกลใจผม มีงานจังจะมีการดนตรีชีวิตดนตรีจนเป็นประจำ โอ้ โอ้ ละนอหมอลำถ้าแต่ไปลำถ้าแต่ไปรบมีเวลาหัวสาผู้ใด โอ้ละนอหัวใจ สิหักผู้ใดสิหักสำใดก็ได้แต่ทาง หมอลำคนบุญหน่อยขึ้นหาเธอน้อยลงหันมาลอย โอ้ละนอหมอลำใต้ศอกประจำมันช้ำแห่งเจ็บแผล เด็กงานก็ใส่เต็มที่ขอบคุณ FC ทางบอกมีเปลี่ยนแปลง ไปเล่นอยู่ใส ไปลำอยู่ใส ก็หอบมาเลยตามไปทุกที่ หมอลำยืนยันมีแรงสิโอละนอ ฝากความคอกลำแฟน โอ้ ละนอหมอลำถ้าแต่ไปรับถ้าแต่ไปรบบ่มีเวลาหัวสาผู้ใด โอ้ละนอหัวใจ สิหักผู้ใดสิหักสำใดก็ได้แต่ทาง หมอลำคนหน่อยขึ้นหาเธอน้อยลงหันมาลอย โอ้ละนอหมอลำใต้ศอกประจำสิตอนแม่ ยังเหลียวแน่ เหลียวมองกันคือเรากันหมอลำแต่เที่ยวแต่สั่งมาต้องแต่รักตัว ใจรัวรัวเสียสอย เอินเขาว่าดารา สตาสตา เคยบ้านเออ